สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันอีกคลิปนะคะสูตรนี้ยังเป็นสูตรเก่าที่ยังเข้านะคะแต่ว่าเราอาจจะจับคู่ไปวางในกลุ่มหรือด้านนอกมันไม่ถูกนั่นเองนะคะเรามาดูกันสูตรนี้ว่าเขาชนกันตัวไหนบ้างนะคะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขออ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะเออคนที่คำนวณสูตรก็เช่นกันนะคะถ้าสูตรของเรามันไม่เข้ามันก็ต้องเนาะ ไม่ใช่ว่าท่านผู้ชมไม่ถูกอย่างเดียวนะคะเออท่านผู้ชมไม่ถูกพี่ช้างก็ไม่ถูกนั่นเองนะคะท่านผู้ชมถูกพี่ช้างก็ถูกเช่นกันละค่ะบางทีอาจจะถูกน้อยกว่าท่านผู้ชมนะคะอ่า เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาคิดส่วนตัวนะคะก็ต้องคิดให้แต่ท่านผู้ชมก่อนนะคะ อ่ะที่นี่เรามาคำนวณกันนี่สองตัวล่างนะคะหน้าคอสองค่ะสองตัวล่างหน้าคอสองนะคะ สองบวกสองค่ะก็เป็นสี่นะคะ สี่ เจ็ด สองเก้าแบบนี้นะเสร็จแล้วก็ แปดบวกแปดเป็นหกค่ะบวกหนึ่งเป็นเจ็ดค่ะบวกสองเป็นเก้าค่ะ เก้าศูนย์หนึ่งหกค่ะชนกัน มีเก้าตัวเดียวนะ แบบนี้ค่ะ ก็ สูตรนี้จะมา มาแบบไหนอะ มาบนมาล่างค่ะท่านผู้ชมนะคะสูตรนี้มาบนล่างเลยนะ เอาเก้ามาบวกศูนย์ค่ะก็ยังเป็นเก้านะคะ อ่า เก้าสอง เจ็ด สี่ค่ะ แล้วสี่สี่ก็เป็นแปดค่ะ บวกสองเป็นศูนย์นะคะบวกศูนย์ก็เป็นศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ศูนย์ หนึ่ง สองเจ็ดค่ะ ก็ ชนกันที่สองตัวนี้นะคะ เข้าทั้งสองตัวเลยนะ หน่วยบน หน่วยล่างค่ะท่านผู้ชม อืมแบบนี้เลย เอาสามมาบวกสี่เป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดศูนย์ ห้า สองค่ะ อ่าเสร็จแล้วก็เจ็ดเจ็ดเป็นสี่ค่ะสี่บวกศูนย์ก็ยังเป็นสี่บวกสี่เป็นแปดค่ะ แปดเก้าศูนย์ห้าค่ะ ชนกันสองตัวนะคะ ชนกันสองตัวนะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ สูตรนี้นะ โอ้ย เข้าแค่เลขห้าเนาะ จะไปวงกับเลขศูนย์เลย อ้าว ไม่สวยละ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องสวยนะ อ่ะ ดูกัน งวดที่สี่กันค่ะ เอาห้ามาบวกสองเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดศูนย์ ห้าสองค่ะ เก้าเก้าเป็นแปดค่ะ บวกหนึ่งเป็นเก้านะคะ แล้วบวกสองเป็นหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม แปดค่ะ ชนกันมีสองนะคะ อ่า สองตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม งวดนี้นะ มาด้านบนนะ มาด้านบน เอามันติดกันแบบนี้เลยนะ อ่ะ งวดที่เพิ่งออกไปค่ะท่านผู้ชม เรามาดูกันนะ หนึ่งบวกไอ้ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งค่ะ หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสี่เก้า หกแบบนี้นะคะท่านผู้ชม อ่า เสร็จแล้วก็เอาศูนย์ศูนย์นะคะ บวกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดแปด เก้าสี่ค่ะ ชนกันสองตัวนะคะ นี่ มาแบบนี้นะ เข้าที่ตัวนี้เลย อืม ดูสิคะ งวดที่จะออกนี้นะ เขาจะมาบนล่างบนล่างนะท่านผู้ชม ส่วนมากเขามาแบบไหนเอ่ย เรามาดูกันสักหน่อย อืม ก็บาด้านกันเลยนะ มาบนบ้าง บนบ้าง ล่างบ้าง บนบ้าง ล่างบ้าง อ่า บนบ้างนะคะ อันนี้ก็มาบนนะคะ แต่งวดนี้ไม่มาล่างนะ งวดนี้ก็ไม่มาล่างนะคะ แต่เรามาดูงวดที่จะออกนี้จะมาล่างหรือเปล่านะ อันนี้สองตัวล่างค่ะท่านผู้ชม สองตัวล่างนะคะ หน้าคอหนึ่งค่ะ ที่เรามาบวกกันนะคะ สามบวกห้าค่ะ เป็นแปดค่ะ อ่า แปดบวกสามเป็นหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกห้าเป็นหกค่ะ บวกเจ็ดเป็นสิบสามนะคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มาบวกสอง สองเป็นสี่บวกสองเป็นหกค่ะเอาหกบวกห้านะคะอ่าก็เป็นลงท้ายเลขหนึ่งค่ะ อ่าหนึ่ง สองสาม แปดค่ะ ดูซิชนกันหรือเปล่านะอ่ามีชนกันสองตัวค่ะท่านผู้ชมเฮ้ยสามตัวเลยนะคะโอ้ ทำไมชนกันเยอะจัง แบบนี้เลย เออ ชนกันเยอะมากเลยท่านผู้ชม ถ้าชนกันเยอะแบบนี้ยังไงก็มานะคะท่านผู้ชม ยังไงยังไงก็มาค่ะ นะคะ ถ้าชนกันแบบนี้เราก็ต้องเอา อ่าเรียงมาแบบนี้เลย อืม ถ้าแบบนี้นะสมมติว่าส่วนตัวนะคะตัวพี่ช้างเองนะคะพี่ช้างเอาตัวนี้อ่ะ แล้วแต่นะแล้วแต่ใครชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะคะอ่ามันจะมาบนล่างนะท่านผู้ชมดูไว้ก่อนนะคะ อ่าชอบตัวไหนก็เอาแค่ตัวนั้นนะคะสูตรนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านั่นเองเอ่องวดที่ผ่านมานี้พี่ช้างก็ไม่ได้เอาไปจับคู่กับให้ เอฟ ซี นะคะก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเลยนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ยังเข้าใจพี่ช้างอยู่นะคะบางทีพี่ช้างก็อยากให้ถูกทุกคนละค่ะอยากให้ถูกทุกทุกงวดละค่ะไม่มีใครไม่อยากให้ถูกเนาะก็เอายังไงดีถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็ต้องปรับสูตรต่อไปนะคะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันหวยลาวกันเนาะหวยลาวก็มีผิดพลาดไปแต่ว่ามีสูตรบางสูตรที่เข้าแต่ไม่ได้เอาไปจับไปไม่ได้เอาไปวางในสูตรนั้นเนาะ เออสูตรด้านนอกนะที่พี่ช้างพูดไปว่าสูตรนั้นยังเดินดีนะคะก็ยังมี เอฟ ซี บางท่านก็ยังถูกกันอยู่นะคะที่สูตร สูตรเดินดีเดินยาวนั้นนะคะที่พี่ช้างลงให้นั้นนะคะเผื่อๆพี่ช้างก็จะเอาสูตรนั้นมาจับกับคู่อื่นก็แล้วกันนะคะที่ส่วนที่ เอฟ ซี ในกลุ่มนะคะท่านผู้ชมนะ อ่าก็ตามนั้นนะคะบางท่านก็เวลาเวลาเขาออกนะคะก็บางท่านก็ไม่ได้ตามนะคะแต่เวลาเขาหลุดถึงจะ ได้มาตามกับ งวดงวดนั้นนะคะบางท่านก็ไม่มีโชคเนาะบางท่านเราก็ให้ไปอยู่งวดงวดนั้นเขาก็ไม่ได้กลับตัวบ้างก็มีนะคะเวลาซื้อนะคะแต่เวลาเขากลับตัวงวดนั้นๆแต่ไม่ออกนะก็มีนะคะมันก็อยู่ที่โชคของเรานะบางทีนะก็ทำบุญบ้างนะคะเออปล่อยปลาทำบุญบ้างนะคะเออทำอะไรก็ทำไปนะคะทำบุญให้มันเยอะๆก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชมนะกรวดน้ำด้วยนะคะให้เทวดาตัวเองนะคะเออช่วยเปิดทางมีโชคมีลาภด้วยนะคะหรือว่าทำบุญให้กับตัวเองด้วยแล้วก็ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะถ้าสมมติว่าเจ้ากรรมนายเวรเขากีดกั้นเราก็อาจจะไม่ค่อยมีโชคประมาณนั้นนะเราต้องทำให้ตัวเองก่อนกว่าจะทำให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะไม่ใช่ว่าทำให้เจ้ากรรมนายเวรให้เขามีพลังที่จะมากีดกั้นเราแบบนั้นไม่ได้นะเราต้องทำให้ตัวเองเรามีพลังก่อนนะคะ ทุกครั้งกรวดน้ำให้ตัวเองก่อนถึงจะกรวดน้ำให้อ่าเทวดาตัวเองหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือหรือเจ้ากรรมนายเวรที่หลังนะคะก็ขอให้โชคดีประมาณนั้นแหละค่ะพี่ช้างก็ไม่ใช่ว่ามาสอนท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะก็อย่าเอามาเล่าสู่แบ่งปันกันบ้างนะคะเผื่อจะได้มีโชคมีลาภอ่าเช่นกันอ่าไปพร้อมๆกันนะคะก่อนนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ